ไปเรื่อยๆ ยื่นไปเรื่อยๆ อธิษฐานให้พ่อให้แม่พุ้นล่ะไปสวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นเด้อ ว่าสิได้บอกเพิ่นให้บอกทางให้ ได้ทานนั่นล่ะไป ไปนี่ไปเที่ยวดูพระธาตุเด้อ ไว้เด้อ แม่ออก ทุกคน
ช่องแรกพระครู ช่องที่แรกนี่แหละ เอาเข้าโลด หลุมบ่ มันต้องหลุมไหม อันนี้ เอาช่องนี้บาดนี้
มาจาก มาจาก
อันนี้
ลูกหลานนี่
พระครูด้วยนี่
พระครู
พระครูขันติชัยสุนทร ได้จัง